สวัสดีครับท่านผู้ชม วิถีผู้เฒ่า Family จะพาพี่น้องท่านผู้ชม ไปเที่ยวทุ่งนาและกับป่าภูเขาครับ เส้นทางนี้ก็จาก พื้นที่ตำบลดงมอน อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร จะมุ่งหน้าไปถึงพละ เขตอำเภอดงหลวง จะไปถึงไหนนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามไปด้วยกันครับ ถนนตรงนี้ก็เป็นถนนลาดยางนะครับ แต่ก็เริ่มสึกหรอหลายแห่งแล้ว ตะปุ่มตะปำ บางที่ก็เรียบ บางที่ก็ มีหลุมมีบ่อ เป็นธรรมดา เพราะว่าการสัญจรไปมา ของรถการเกษตรส่วนใหญ่นะครับ ว่าสองข้างทางนี่ก็ เต็มไปด้วยป่าทุ่งนา แล้วก็บ้านเรือน กระจายกระจายอยู่ครับ ชมทิวทัศน์ป่าไม้ แล้วก็เส้นทาง บางครั้งอาจจะเห็นภูเขานะครับทับพ้น เพราะว่าสองข้างทางน่ะมีแต่ป่าไม้นะครับมีแต่ต้นไม้ ก็เป็นส่วนมากก็เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านเรือนแล้วก็ พวกสวนต่างๆนะครับ โดยเฉพาะสวนยาง โน่นล่ะครับตามภูเขาสวยงามครับ นี่ยังอยู่ในเขตตำบลหนองมอนนะครับ สวนยางปลูกใหม่พี่น้องครับ พื้นที่นี่สองข้างทางนี่ ดูติดถนนก็เป็นไม้ธรรมชาติ แต่ลึกเข้าไปก็จะเป็นสวนยางนะครับนี่ข้างหน้านี่ก็เป็นสวนยางนะครับ วิถีผู้เฒ่าก็ไม่ได้มาพื้นที่นี้ประมาณยี่สิบปีได้ละมั้งเนาะ แล้ววันนี้ก็จะพาพี่น้องชม นี่เป็นสวนอ้อยนะครับตรงนี้นะ ส่วนมากพื้นที่ ตรงนี้มันจะเริ่มขึ้นภูเขาแล้วพี่น้องครับ ก็จะบ่มีนา จะมีสวนยางสวนมันหรือว่า สวนอ้อยอย่างที่ผ่านมาล่ะครับ ทางโค้งนี่ก็จะเริ่มขึ้นเขาแล้วครับ ก็จะไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทางโค้งมันก็จะมีมาตีเส้นแล้วก็เฮ็ดป้าย สะท้อนแสงเอาไว้ ถนนลาดยางนี่ก็เคยเห็นมา นั่นล่ะครับ คนซี่ลูกศรไปเนี่ยต้องป้ายเนี่ยคืออำเภอดงหลวงเป็นน้องครับ แต่ไปอำเภอดงหลวงเส้นทางนี่ก็ไปได้ครับ นอกนั้นก็ไป อะไรเอ่ย อ่างเก็บน้ำห้วยแคน ก็ไปเส้นทางนี้ครับ บ้านไร่นะครับ ตรงนี้กำลังเข้าบ้านบ้านไร่นะครับ จะมีสวนอ้อยนะครับ ก็จะว่าเรียกว่าไร่อ้อย เนี่ยเป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอเมือง หรือ บ้านสุดท้ายของตำบลหนองมอนที่จะขึ้นภูเขานี่แหละครับ ก็จะเห็นบ้านเรือน ประชาชน ต่อไปก็จะเป็นไร่ละครับนี่ก็เป็นไร่อ้อย นี่มีทุ่งนาสลับอยู่ครับ เล็กหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นไร่อ้อยแล้วก็ สวนยางนะครับ ตัวเขียวนี่คือสวนยางแล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นไร่อ้อยครับ สลับกับป่าไม้ ซึ่งเป็นป่าไม้เบญจพรรณ เนาะน่าเก็บเห็ดเพาะบ่มาตรงนี้เนาะ นี่ละครับ เป็นป่าไม้ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ข้างหน้านี่รู้สึกว่าจะเป็นวัดหรือว่าที่พักสงฆ์ก็บ่ทราบครับ แต่ว่า บดบังโดยป่าไม้ ก็เลยมองบ่เห็นครับอ้าวมาเบิ่งไร่อ้อยไปแล้วครับ โอ้นั่นล่ะครับถนนถ้าถนนตรงก็จะมองเห็นภูเขานะครับ นี่ก็สวนยาง โอ้มีลานมันพ่อพี่น้องครับ ก็เริ่มเก็บมันกันแล้วเนาะนี่ เป็นเส้นทางหลวงชนบทนะครับ สองข้างทางก็เขียวไปด้วย ต้นไม้และก็ ไร่อ้อยสวนยางครับ แม่ก็ไม่ไล่นี่มีหน่อไม้ไล่บ่ ก็จะมีรถการเกษตรขนมันมาขายกันแล้ว เป็นถนนลาดยางนะครับ บางที่ก็ได้รับการซ่อมแซมมาบ้างแล้ว ดูป้ายข้างหน้านี่ว่ายังไง บ้านโพนไฮ บ้านโคกยาว บ้านโพนไฮบ่เคยไปครับ เคยไปแต่บ้านโคกยาว หลังจากเพิ่นขุดมันแล้วเพิ่นก็เริ่มไถกันแล้วนี่ครับบางทีก็ นี่เป็นสวนยางเท่านั้นแหละครับสองข้างทาง ปลูกต้นกล้วยแน่เล็กหน่อย นี่ก็มันสำปะหลังนะครับ สวนมัน กำลังจะสวนทางมาคือรถไถ เป็นพื้นที่การเกษตร ผสมกับป่าไม้ธรรมชาตินะครับ ป่าไม้ธรรมชาตินี่ก็บ่แม่นป่าสงวนอาจจะเป็นป่าสงวนแต่ว่ามีเจ้าของเนี่ยพี่น้องครับ มีประชาชนเป็นเจ้าของแล้วล่ะ มาเมื่อก่อนก็บอกว่าป่าสงวนนี่แหละครับ แต่มาตอนนี้ก็กลายเป็นสวนยางสวนมันไปแล้ว สวนมัน สวนอ้อยไร่อ้อยไร่มันอะไรแล้วแต่จะเรียกกัน โน่นแล้วครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นเทือกเขา ช่วยดูป้ายด้วยนะครับข้างหลังครับ ถ้าจะไปบ้านโพนยาวก็ดูป้ายไปอ่างเก็บน้ำไปเส้นทางเดียวกันบ่ โน่นแหละครับภูสูงนั่นน่ะ สงสัยจะเป็นภูไก่เกียร์ป่ะเนาะ เห็นหน้าผาแดงๆ ตรงนี้อยู่บนภูเขานะครับ จะขึ้นลงขึ้นเนิน อ่าบางทีก็ ลงเนินบางทีก็ขึ้นเนินก็เป็น เนินภูเขาละครับ เต็มไปด้วยสวนยางครับตรงนี้ครับ ทางซ้ายมือนี่ครับ ส่วนด้านขวานี่เป็นป่าธรรมชาตินะครับมี มันสำปะหลังนะครับ โน่นข้างหน้าเป็นภูเขาสลับซับซ้อนอยู่นะครับ เป็นเขตป่าภูเขาแหละครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีที่นานะครับพี่น้องครับ ตรงไหนทำนาได้มันก็จะทำนากัน แล้วก็มีสวนยาง โน่นภูเขาทั้งนั้นล่ะครับ โอ้ตรงนี้เป็นดินลูกรังนี่ มากองไงนี่นะ แต่ว่าพนมมากองไว้บ่ นี่ก็เป็นบ้านเรือนวัดแหละเนาะโอ้แต่ก่อนเขามา เป็นป่าอยู่พี่น้องครับ อ่ามันจะถึงโค้งยาวแล้วบัดนี้ ถึงแล้วอยู่ดี อืม นี่มีที่ว่างข้างทางนี่ก็ เขาก็จะไถไว้ดันก้อนหินใหญ่มาตั้งไว้ข้างหน้า อืม เข้าบ้านโคกยาวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ห้วยที่ผ่านนี่ก็คือห้วยแคนนะครับนี่ ทุ่งนาบ้านโคกยาวพี่น้องครับ โอ้เทือกเขาภูกระเคียแล้ว ขึ้นไปข้างบนก่อน ตามทางขึ้นไป คนละไปบ้านพ่อใหญ่รวยก่อน ที่ไปบ้านโคกยาวครับพี่น้องครับ ก็ได้มาประมาณยี่สิบปี เปลี่ยนแปลงไปหลาย บ้านญาติพี่น้องก็จำบ่ได้เพราะว่าอยู่หม่องใด เดี๋ยวไปถามมาเนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ เลี้ยวขวาขึ้นไป ทางนี้มันจะออกไปนู้นไปดงหลวงนี่นะ เลี้ยวขวาไปนี่ ไปบนบ้านโคกยาวนี่ นี่ในอยู่ในบ้านโคกยาวครับพี่น้องครับบ้านโคกยาวนี่ก็อยู่บนภูเขา โอ้ นอนตามทางแท้ ขึ้นมาถึงข้างบนบ้านโคกยาวพี่น้องครับที่สูงสุดของบ้านโคกยาวล่ะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้วิถีผู้เฒ่า ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ พักไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวสอบถามหาบ้านญาติพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ